เริ่มเลย
Oh no, ดอยอ่ะ No ดอยอ่ะนี่นะ
ตึ๊บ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 ปึ๊บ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 
นี่ไง
เลยเล่นเลยเล่นเลย
ดันดิ้นก่อน
เลย คนจู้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 ข่อยมานี่ เป็นตำรวจยิงมานี่แล้ว อันนี้กะยัง เจ้าอยู่ไหนกันถูกจับตรงข่อยแล้ว
แก้วนา อืม คนครับ นี่ไง
เออยิ่งไง
นี่ นี่ไง
เออ
เฮ้ยหยุดนะ
ตำรวจทุกเปอร์คอยมากวดกาสถานที่บ่นี้ มื้อนี้ข้อยจะมาเบิ่งว่าแม่นผู้ใดปลอมตัวมาบ่นี่แน่ ข้อยเป็นตำรวจยิงมีกระลับมือมีปืน
เฮ้ย
เออเรียบร้อย
แอบกา
เริ่มต้นเลยภารกิจ เอามาเปลี่ยนเครื่องให้เราแน่งามๆเปลี่ยนมัน
มาเนี่ย
เอาได้งามๆเอาได้นี่บ่
มัน นี่ไง
เออมาเลยมาเลยเออ
เก็บ เก็บปึ๊บ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลือกผู้ใดผู้นี้บ่ผู้นี้เนาะปลอมเป็นนั่นเนาะ
อืม
เอาเลยนี่เด้อันนี้ตัวจริงนี่ผู้นี้เป็นตำรวจนี่นะเราปลอมมาเป็นผู้นี้เนาะ ปลอมมาเป็นอันสาวผมรอนนี่เนาะ ใส่ชุดตำรวจ
เฮ้ยหยุดนะอืม
โอเคมาติ๊กไม่ติ๊กไม่ติ๊ก
จับได้ นี่ไง
ปึ๊บปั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 ๊บ
ปึ๊บ ปั๊บปั๊บ เป็นเกลื่อน
เออเบิ่งดู
เกลื่อนใน
เอาตัวนี้มีบอกงามว่า นี่บอก นี่บอกโอเค ผ่านแล้ว
อืมปุย
ปั๊บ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 
อืมเอานี่นี่ก่อนนะ ทุเรียนอ่ะ หมูอ่ะ
เดี๋ยวใกล้ครบแล้วเอาอีกสามยังอีกสามคน เป็นตำรวจปลอมปะปลอมไปเป็นตำรวจเนาะ เว้ยตำรวจปลอมเป็นคนธรรมดาเนาะ อืม
เนี่ย เลื่อนอันนี้ อันนี้อ้าย
อืม
ก็ยังเนี่ย
ก็ย่านแนวเนาะนั่นเนาะ
ยังแล้ว พ่อรับกดบันบนนี่
อืม
เรากดอันนี้ถุง
กดไปเลยเบิ้งมาเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อให้เราเนี่ยเนาะเอาสุดนี้บ่โอเคเอาสีบัวบ่โอเค
เปลี่ยน โอเค
กระโปรงของเรา
เรา
โปรงยาวอ่ะเออบ่ไหวคือก่อนเนาะ
ดวดกว่า นี่ คือคนนะ
เลย
อืม
ตำรวจคนต่อไปไม้ติ๊ก
อืม
ผ่านเนาะ
พันบันดอกอืม
เด้
นี่ไงผมกลัวเปล่าอ่ะ
กลัวนะเออเอาเริ่มต้นเลย
หยุดนะตามได้
หยุดนะ นี่คือการจับกลุ่ม
จับเจ็บนะ
โอเค
พอนะอืม
เจ้าถึกจับคนและจับแล้วเนาะในนามนี่เนาะนี่คือคำเว่าของโอเค
ถูกจับเจ็บ
เริ่มเลย มาซ้ายไปนี่นะมาซ้าย ปิ๊กปัก ปิ๊กปัก ปิ๊กปักปัก ปิ๊กปักปัก
นู่นน่ะ
สุขยาวบ่โอ้ว่า
ใช่เอา
เสือสีไม่บ่สีนี่บ่เอ
ดัน
อ
หิวข้าวหมูอ่ะ
เออจะหน่อยจะหน่อยนี่ปิ๊กปักปิ๊กปัก
เฮ้ย มีคนใดอ่ะ
เออตัวนี้งามเนาะ
มีคนใดอ่ะ
อืม
มีคนเปล่าอ่ะ
ดีผ่านไปแล้ว คนต่อไป อารัน คนต่อไปคือคนนี้ คนต่อไปเริ่มเลย ภารกิจเรา เอาเลย นี่เนาะเออ
น้ำนะ
เป็นสีผิวแทนเนาะ อ่า อยู่แคมป์ทะเลเนาะ ทางเลือกของเจ้าเนาะ หลังจากมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวนะ
มันจนต้องมีการจับกลุ่มเนาะ บุคคลที่แต่ว่าจะต้องได้ปลอมตัวเข้าไปเนาะ เริ่มเลย
จู
ภารกิจของตำรวจเนาะ ตำรวจหญิงนะ ใส่ชุดแดงอยู่แคมป์ทะเล
อืม
นี่บ่ นี่บ่ ว้าว ว้าว อันนี้คือก่อนเนาะ งามก่อนเนาะ ปั๊บ
ผักอืม
ผ่านเนาะ ไปเลย
ไอ้บอยดิ้นก่อนเหรอ
คนต่อไป
เนี่ย
คนต่อไป นี่ไง
ไอ้มีหนำกิน
เอ่อ เอ่อ ทางเลือกของเจ้าเนาะ
อยากกิน
โอเค เจ้าอยู่ในการจับกุมของข้อยแล้ว
นี่
จับเนาะ
จับ
ปลอมตัวเข้าไป เปลี่ยนเสื้อใด เบิ่งดู เสื้อใด ตัวนี้ให้เรา ว้าว งามอยู่เนาะ นี่บ่ นี่บ่ เออ ตัวนี้สีแดงซะ สีแดงนะกะแดง ຜ່ານ เดเบิ่งเด้อมาเบิ่งนี่เบิ่งนี่ ความงามก็งามที่ลึก นี่นี่เวลาปลอมจะเป็นหน้าใดนะเห็นนะ
ดันดิ้นก่อนนะ
โอเคขอบใจครับส้มเนาะ
ดัน ดิ้นก่อนนะ